เฮ็ดงานหยังอะไรอยู่ทางบ้านพุ่น
เฮ็ดนาค่ะ
อันมีผู้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าซอยไปเนาะหาลังเทีย
บ่ทันมีค่ะ
โอ้ยเถ่าๆจังผู้ว่าอยู่นี่สิมีสิทธิ์วะเนาะครับ
บ่ติดอกค่ะ
มีสิทธิ์
ธิดา ธิดาจะสไปเบ้าเด่นตัวด้อยสิได้ตาย เดี๋ยวสิมาอยากเดียได้น้ำมูอีก
มี มีสิทธิ์จะบ่เอา
มีสิทธิ์มีสิทธิ์สิเผาไว้ไว้นี่แล้ววะ
โอ้ย โอ้ยเอาไงมาตั้งเป็นคนเว้าจังสั้นปากบ่ขอบก็แท้ เว้ายังบ่เก่งอกเก่งใจล้มปากเว้าไปโลดคิดอ่านก่อนที่
นัดอาดมเลย
ติงขิ้งสิละสิเผาสิเผา
อืม
เฮ้ยก่อนเขาสิเผาเขาก็โยนใครเลือกมองเขาเราก็เห็นว่ากัน
แมน ห่วย
เนาะเนาะเอาเนาะ
บ่
จะเอา
เจ้ามันนี่ไปข้องเดียวก็ถงง่ายนั่นละ
อยู่ทั้งอุบลบ่แรงบ่แห้งที่นอล่ะเนาะ
บ่ค่ะ
แดงดอก
ฝนดีลี
อยู่ทั้งขอนแก่นมาได้ก็แรงแน่พร้อมเพิ่มเลยละ
เป็นจะได้แรงเงื้อม
เกิดมากูไม่เคยเห็นดอกแรงพ่อเฮิมเฮิม มาตั้งเป็นคนอายเป็นแต่ ก็เว่าเต็มที่แล้วเสียงเดิมปันบักฮุ้งเนี่ยพ่อเฮิมเฮิมนี่แหละปะนะ
มันก็บ่แรงอีหลีเว้ยล่ะพร้อมเพิ่มนี่วะ
จะไปเว่าบ่แรงอีหลีเจ็ดปีไปเจ็ดเดือนแม่งหรอบ้านเถาใหญ่ยมบ้านป้าสานอำเภอพะยืนจังหวัดขอนแก่นจักแรงบ่แรงละบ่อนเว้าพื้นกันในที่เว้าสู้ฟัง ตื่นมายามเช้าปล่อยงัวปล่อยควายออกจากคอกจากหลักถือไม้ลำปอน้ำก้นวุ่นวุ่นเลยขี่งัวขี่ควายตกปอกไม้ลำปอเสียบปั๊บจองแล้ว